อ่าเป็นงานเนาะที่พอกันเนาะ ครับ สบายดีสบายดีอีกหน่วยงานเนาะที่ว่าข้าพเจ้ากามีอ่ารถเข้ามาเนาะ อ่า ที่ว่าเพิ่งเฮ็ดงานลงไปเนาะนี่ก็คือรถเวฟร้อย ข้าพเจ้ากำลังถ่ายทำอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะ เวฟร้อยมาเฮ็ดอีกหน่วยงานแต่ว่า นี่ก็เป็นวิธีอ่า ปลายางรถปลาเย็นเนาะอ่า อันนี้ขั้นน้อยครับ บอกคนว่าบ่ให้มีสี่ห้าฟองได้ว่าสั่นเนาะ อ่ามีปองเดียวนี่แหละเนาะที่ว่ามันสิเหยียบลวดอ่าเรียนในล้อรถเฮานี่เนาะ เฮาก็ได้ปาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เอามาดูบางคืนอีกกวดกายางใหม่ อย่ามันมีลวดลายเส้นเนาะ เฮาต้องมากวดเพื่อนเนาะ อ่ากวดเบิ่ง หลังจากที่จะกวดกาอ่าเสร็จสมบูรณ์แล้วมันบ่มีหยังเนาะข้าพเจ้าก็สิได้เริ่ม อ่าใส่คืนอีกเทื่อนึงเนาะ ประกอบเข้าขึ้นตามเดิม ประกอบเข้าขึ้นแบบนี้ เนาะ แล้วเราก็สิประกอบเข้าขึ้น ปึ๊บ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 เนาะ เอากะลายแนวนี้ประกอบขึ้นเนาะ อ่าใส่เข้าไปพอดี ใส่น็อตอีกตัวหนึ่ง เพื่อรานไว้บ่ให้อ่าดอกมันอ่า ยางมันลุกเขาดอกมันเสียยาก เอาต้องใส่มัน จากนั้นแล้วเราก็ประกอบความเพื่อนประกอบประกอบยางที่ว่าเฮามาปลาเนาะอันนี้คือวิธีการปลา แบบพื้นบ้านเนาะปลาแบบปลาเย็นเฮาสิบ่ได้ใส่ไฟ อ่าปลาไปซ้ำนี้ อ่า ลูกยางในเขาให้จุดๆบอกให้เห็นเนาะเพื่อว่าการดำเนินงานคืองานเนาะ หลังจากนั้นเราก็สิได้มางัดในเนาะ งัดเขา เอาก็งัดเขา เอองัดเขา คือวิธีปลายางรถเนาะ เราก็ต้องบีบไล่ลงไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อมันเข้าหลอกมัน ไล่ลงไปอีกเข้าเข้าหลอกเขาก็งัดมาอีก ตึ๊บ เพื่อป้องกันบ่ให้มันหัวเนาะ เอากระสุนมันขึ้นอีกเทื่อนึง นี่คือของมันเนาะซ้อนมัน เอาใส่เข้ามาเกลือ ซุป โอเค